ผ่านไปแล้วครึ่งทางสำหรับการแข่งขันในรอบ Ring of Fire ผมยืนอยู่ตรงนี้ยังรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล และผู้แข่งขันที่อยู่ตรงนั้นเขาจะรู้สึกกดดันขนาดไหน เพราะฉะนั้นเราจะมาให้กำลังใจพวกเขาให้ผ่านบททดสอบสุดโหดบนเปลวเพลิงนี้ไปให้ได้
ถึงตัวเองตอนเด็กๆอะแม่งบ้าๆอย่างเงี้ย
ผมผมรู้สึกชอบเพราะว่าเขามี character ที่บ้าดี แล้วการแรปเล่าเรื่องราวได้ดี ผมชอบในเรื่องราวที่มีเลือดมี detail ลง detail ได้ มันมันทำให้เห็นภาพอะฮะ
เอาเป็นว่ากูกลัว
ใช่ใช่ กลัวไม่ได้กลัวเรื่องราวนะกลัวมันนี่แหละ
กูกลัวมึงนี่แหละใช่
กูเลยไม่โกรธไงกูกลัวมันนี่แหละที่มันจะเสกของเข้าท้องกูไม่ได้
โอเคครับยินดีด้วยนะครับ
โอเคเดี๋ยวเจอ
เจอกันใหม่ครับ
ครับ
เจอกันรอบหน้านะครับ
คนนี้มันยังไง
รู้จักกันไหมเอ่ย
สวัสดีครับ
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 คนจังหวัดอะไรนะครับ
สตูลครับ
สตูลแก่แก่ฮัดย้ายมาเหรอ
ไม่ครับ
เอา
มันครับมันมันมัน
ผมชอบคนนี้
ผมเป็นคนเลือกเขามาพี่คนนี้
จริงป่ะผมชอบคนนี้มาก
เห็นใน YouTube
โคตรโคตรโดนเลย
ขอบคุณมาก
เข้าเข้ากับ TeamSTILLFLY มากเลย
ผมทักคนนี้ไปตั้งแต่ตอนยอดวิวเขายังไม่กี่แสนวิวเลยนะพี่
ดูเหมือนกันดูเหมือนกัน
เดี๋ยววันนี้พี่ทักไป
ตื่นเต้นไหม
สุดแล้วพี่ตื่นเต้นมาก
โอเคเลย CN นี่ย่อมาจากอะไร
ช้างเป็นชื่อแฟนเก่ากับผมครับตอนมหนึ่งเรา
โอเค
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เปล่าครับมันเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
เหมือนสักไว้เลยนะถ้าอย่างนี้
ไม่เป็นไร ก็ตอนนี้เขาจะได้รู้แล้วว่าเราอยู่จุดไหนแล้วใช่ไหม
ได้ครับ
CN โอเคลุยนะ
ผมตื่นเต้นใช่ไหม
ครับหล่นๆครับพี่
ผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับว่าในบรรดา Rapper หน้าใหม่ที่ขึ้นมานะครับ CN ถือเป็นหนึ่งใน top สามที่ผมจับตามองอยู่เลยก็ว่าได้จริงๆนะครับเขามี character ในการแรปที่ดุดันนะนั่นคือสไตล์หลักที่เวลาใครพูดถึง CN ส่วนใหญ่เขาต้องนึกถึงความ hardcore ในการแรปของเขานะครับ
ครับพี่
ก็ผมทีมผมกดปิดไฟไปนะตามจริงก็ไม่อยากปิดเลยแต่ว่าก็อย่างที่บอกเมื่อกี้จริงๆนะเราพอเราเรารู้จักกันอะแล้วเราก็รู้ว่านายทำอะไรได้มากกว่านี้ด้วยอันนี้อาจจะเป็นเพราะยังแบบตื่นเต้นเวทีอยู่นิดนึงนะครับ
พี่
การเรารู้เลยขึ้นมาคำแรกอะมันมีช่วงแผ่วเยอะมากเลยนะแชมป์
ใช่ครับ
ที่แบบพูดอย่างนี้คือพอเรารู้จักกันนะเราแบบมั่นใจว่าแชมป์อะ
ทำได้
มี potential ทำได้มากกว่านี้แน่นอนครับสู้ๆครับรอบหน้า
ผมมากครับพี่
ผมชอบนะครับผมชอบเพราะว่าผมเข้าใจว่าเวลาเล่นคอนเสิร์ตมันจะเหนื่อยมากถ้าแรปเร็วขนาดนั้นนะคุณแรปแบบรวดแบบยัดคำให้เยอะและหายใจเก่งมาก
ก็คือจริงๆเขาเป็นคนมี potential สูงมาก
ใช่
เพราะว่ามามาทำโชว์จริงๆแล้วเพิ่งเคยเห็นเขาโชว์สดครั้งแรกก็เหมือนแบบยังดึงประสิทธิภาพตัวเองออกมาได้ไม่เต็มที่
ครั้งนี้ก็ยังไม่ดีแต่แต่ก็ยังชอบอยู่เอาจริงๆนะใน flow การโหดร้ายการสลับคำการแก๊งของเขาอะ attitude เขาอะ
เคย perform ที่ไหนมาบ้างปะเคยแสดงที่ไหนมาบ้างไหม
ก็มีบ้างครับมีงานวาเลนไทน์มีหลายๆงาน
อืมแต่แต่ไม่ค่อยได้บ่อยๆใช่ไหม
แต่ไม่เคยมาแข่งอะไรแบบนี้ครับ
โอเคก็ถือว่าถือว่าทำได้โอเคแต่แต่อย่างที่เบนซ์บอกไปนะมันแบบว่ามันน่าจะใส่ energy มากกว่านี้จริงๆแล้วอ่ะเออถ้าถ้าได้ energy ตรงนั้นมาแบบเหมือนตอนที่ในวิดีโอนะโหกูยกนิ้วให้แน่นอนเต็มร้อยแต่นี่มันกำลังเดาอยู่เลยเฮ้ยให้ดีไหม
ยกยกนิ้วนี่คือนิ้วอะไรพี่
นิ้วโป้ง
นิ้วโป้งนิ้วโป้งร้อยเปอร์เซ็นต์สองนิ้วเลยไทเทอย่างนี้เลยไปเจอกันคราวหน้าครับผม
รอบหน้าเขาเดือดๆกว่านี้นะครับ
สู้ๆนะ
ครับ
หวังว่าครั้งหน้าเขาจะทำได้เปรี้ยงป้างกว่านี้นะฮะและครั้งหน้าคือถ้าไม่ดีถ้าไม่ดีก็ไม่เอาแล้ว
ก็รอบหน้าหวังว่าจะได้เจออะไรจะได้ยินอะไรแล้วก็ได้ดูอะไรชมอะไรที่มันแบบว่าเดือดกว่านี้นะ
สวัสดีค่ะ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 
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว้าว
สวัสดีครับโหรอมานานคนนี้เป็นคนให้สร้อยเป็นคนให้สร้อย
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุสิบหกปีค่ะ
บายบาย
เจ๋งมากขอบอกคนนี้เจ๋งมากขอจองเลยคนนี้ขอจอง
คนนี้ผมจอง
ขอจอง
เดินไปขอไลน์นะ
ชักอยากจะ
สู้ป่ะสู้ป่ะ
ชมแล้วฮะ
ต้องลองฟังก่อนนะพี่นะ
โอเค
มามาจากที่ไหนครับมาจากที่ไหน
หนูหนีสอบมาจากสุราษฎร์ธานีค่ะ
โอ้โห
สุดยอด
ไม่ดีนะไม่ดีนะหนีสอบไม่ดีนะแต่สุดยอด
แต่เดี๋ยวน้องกลับไปสอบนะ
ใช่กลับไปย้อนหลัง
โอเคครับ
เยี่ยมมากครับผม
ดีมากครับ
ก่อนที่น้องเขาจะตื่นเต้นมากกว่านี้นะฮะพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วก็ไปเลยครับ Let's go
โยจานยังหูเข้ามาแล่มาแก่แก่เด้จานจะแรปเหมือนจานพระมีเด็กจำนะจานยังหูเข้ามาแล่มาแก่แก่เด้จานหนูสงสัยในการศึกษาไขปริศนาหน่อยดิจานดูปฏิทินก็ปีสองพันยี่สิบพลิกดูปกหนังสือเอ๊ะกูคงหยิบผิดอ่านไปแล้วปวดจิตทักท้วงก็หมดสิทธิ์จะเปลี่ยนหลักสูตรหนังสือเล่มหนาก็คงได้เปลี่ยนในปีที่สิบเข้าเรียนหนึ่งชั่วโมงจานพูดพร่ำสอนเรื่องพระนาราแต่ผ่านไปไวไปสิบนาทีอยู่ๆไปออกรัฐสภาเข้าใจว่าจานเก็บกดไม่ชอบกลุ่มคนภายในกะลาแต่เหลือเวลาอีกห้านาทีครับน่าจะสอบเรื่องพระนารากินไปนะห้องสมุดเตือนแต่คำพกขนมเอ๊ะนี่มันกินอะไรอ๋อจานเอาเข้าไปหุงโรงเรียนเป็นบ้านหลังสองพอหนูเริ่มนอนจานสวดประหุงและสั่งงานก็เหมือนอย่างว่าจะโกรธผัวมาทำหน้าฉุนๆใช่ว่าจะเมารวมว่าจานบนโลกจะเหมือนเหมือนกันมีทั้งไก่แจ้ทั้งเซรามิกจานพลาสติกไปซื้อใช้กันกับเรื่องระวังแต่กระดาษแหกเราต้องระวังจะหลักสไตล์อะไรแบบได้เจอแต่อย่าไปเผื่อเราโยจาน
โอ้สุดยอดครับผม
สุดยอดแล้ว for real
อาจจะขาดการเตรียมตัวมา
ติดเรื่องความคมชัดนิดนึงนะครับฟังมันจะยังไม่เคลียร์เท่าไหร่
คืออย่างนี้เลยอ่ะ
ทำต่อไปครับ
แต่ว่า
สู้ๆนะครับ
มีแบบ potential แน่นอนครับผมสู้ๆนะครับ
อย่าท้อนะครับ
ทำต่อไปครับ
ใช้โอกาสมันได้พอกูไม่ยอมอย่างแน่นอนจะไม่ได้เงินกลับบ้าน Turn up right
การแข่งขันรอบ Ring of Fire ดำเนินต่อไป ผู้เข้าแข่งขันหลายคนไม่สามารถแรปผ่านเกณฑ์ที่ พี ดี ตั้งไว้ทำให้พวกเขาต้องผิดหวังและตกลงไปในวงแหวนเพลิงคนแล้วคนเล่า ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเป็นผู้เข้าแข่งขันที่มีประสบการณ์มาแล้วจากซีซั่นที่แล้วมาดูกันว่าซีซั่นนี้เขาจะผ่าน หกสิบ วินาทีโดยไม่โดน พี ดี ทั้งหมดกด fail ได้หรือไม่
สอนอยู่จากซีซั่นที่แล้ว
ซีซั่นที่แล้วมันสอนหนูให้รู้ว่าหนูต้องเป็นตัวเอง
ถูกต้องครับ
ซีซั่นที่แล้วสอนให้หนูรู้ว่าหนูต้องสู้ในแบบของตัวเองและหนูจะเป็นแบบตัวของตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้ค่ะ
โอเค
สุดยอด
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นที่สุดเลย
แล้วไม่
ตั้งแต่ต้นจนจบเหมือนเหมือนไม่ได้มาเหมือนไม่ได้มานั่งดูรอบแบบ Ring of Fire อ่ะเหมือนมานั่งดูศิลปินสักคนหนึ่งมาโชว์ให้เราดูอ่ะ
จริง
โคตรมัน
จริงๆต้อง
เป็นไงพี่เดชพัฒนาการน้องครับ
เอาเอาไปเอาไหม TRAPTRAP เอาไหม
เท่ครับผมชอบนะ
ต้องต้องจริง ๆ ต้องขอบคุณพี่เลซี่ล็อกซี่มากค่ะที่ให้สร้อยคือหนูก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นพี่ง่วงหรือเปล่าถึงไปถึงห้อยไส้ส่วนสร้อยหนู
ลูกสาวเดี๋ยวได้หนาวเพราะคุยมันจริงๆไม่ได้ทำได้แค่หาวทำตรงมันเฉาแต่ตัวจริงสุดขาวแต่ภาพไม่ก็เปิดเพราะสิเทแล้วภาษานี่เขากลัวนะ
เซอร์ไพรส์ครับ skill เขาพอพอมา on stage แล้วอ่ะมันแบบมี impact มากกว่าตอนที่ face to face อีกใช่
ผมรู้สึกคิดไม่ผิดเลยที่ที่ที่ให้สร้อยไป ผมคิดว่าในรอบ Ring of Fire นี่ทำได้ดีกว่ารอบ Face to Face อีกนะครับทำได้ดีมากครับผม
แล้วก็ขอให้เข้ารอบลึกๆนะครับผมสู้ๆครับผม
ชอบมากเลยครับ ชอบมากเลยก็คือมันเท่อะแล้วแบบเหมือนคุณรู้ว่าเหมือนคุณรู้จักตัวเองอะเออแล้วคุณแบบนำเสนอตัวเองออกมาได้แบบเต็มที่โดยแบบไม่ได้ลังเลไม่ได้กังวลว่ามันจะผิดพลาดหรืออะไรคุณเป็นธรรมชาติมากแล้วแบบนี่แหละคือแบบคุณภาพคุณภาพแบบ
คือสิ่งที่เห็นเนี่ยมันบอกได้อย่างหนึ่งเลยว่าน้องเขาซ้อมกับตัวเองมาเยอะมากเขามีการซ้อม blocking นะทุกอย่างเขาจะรู้ว่าท่อนนี้เขาต้องย่อท่อนจบเขาต้องจบท่านี้ท่อนนี้เขาต้องหมุนแล้ว dynamic ที่เขาแรปเสียงหนักเบาเขาซ้อมมาเป็นอย่างดีนี่คือตัวอย่างที่ดีนะครับสำหรับการซ้อมมาแล้วเขาแบบมาโปรมากไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลย
ลมนะผมรู้สึกว่าลมเหมือนเมื่อกี้เขาจะนิดแต่มันไม่หมดอะ
นิด ท่อนที่เขารัวๆ
อยู่เฉยๆเดี๋ยวกูบอกหมดแต่ละและประกอบกูจะสอนกูจะบอกกูจะฟังกูก่อนไหมก็ไปฟังของใครปนเอาไว้แล้วมือจอจะขึ้นใจว่า boy I'm your queen
แต่มันเจ๋งคุณเก็บได้ดีคุณแบบดีไซน์การหายใจได้ดีมาก
เต็มตัวมาดีมากวันนี้ยินดีกับคุณมาก
ๆขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ครับผมครับสู้ๆครับ
ยอดครับคุณสุดยอดคุณสุดยอดมากคุณสุดยอดมาก
เอสเกเด
แล้วเจอกัน
เขาบอกว่าอะไรพี่เดย์ถามว่าแตกต่างอะไรจากซีซั่นที่แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นตัวตัวเองมากขึ้น ซึ่งก็ถูกต้องมันเป็นคำตอบที่ผมชอบมากคุณแตกต่างอะไรหนูเป็นตัวตัวเองค่ะนี่แหละสิ่งที่เราต้องการหาใน Rapper
โอ้รอคนนี้มานาน
จะแรปไม่ใช่แค่มาแหกปากแหกปากและถ้าเทียบ skill กับทุกคนที่อยู่ที่นี่กูขาดขาด